สวัสดีครับ วันนี้ลุงหวดเปิดกล้องที่แก่งสอง FC ก็พาพี่ๆน้องเข้ามาดูผีเสื้อครับผมเดี๋ยวจะกลับไปให้อาหารปลาฮะเดี๋ยวก็ตามไปดูอาหารปลาครับผม วันนี้เที่ยวที่สองครับผม
เป็นมังกรมังกรเขียว
ไอ้ตัวน้อย
ไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ครับผมไม่เป็นไรครับผม นี่ฮะ ครับขอบพระคุณมากครับผม วันนี้ก็พาพี่ๆเข้ามาดูผีเสื้อนะ FC ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมฝากติดตามช่องลุงหวด ชาแนลด้วยนะฮะทำด้วยใจครับผม ไม่ได้หวังอะไรฮะมีน้องหมามาด้วยนะ เดี๋ยวอาจุ่มแล้วก็ยัดไปข้างหน้าฮะ มา อ๋อจับละเขาทุกข้างหน้าครับผมทุกข้างหน้าทุกข้างหน้าฮะ แม่มีไป
ก็จะเยอะมาก แล้วก็จะลงนี่แหละ แต่ทางน้ำจริงๆเราไปได้อีก5 กิโลต้องพายเรือขึ้นไป5
บรรยากาศแก่งสองครับ
ผีเสื้อเกาะเท้าเขา
เกาะเท้าเลย มาขึ้นมาขึ้นมาหนูมาอันนี้อาบดุกครับผม อาบดุกครับหามังกรครับผมแหม สมบูรณ์แบบทั้งสี่ตัวเลย บรรยากาศของแก่งสองครับผมวันนี้ก็มาเที่ยวหลายรอบนะฮะสามสองรอบสามครับ ติ่งสะพายขาวครับ FC ลุงได้ปล่อยคลิปแล้วนะ นี่ฮะตัวนู้นฮะ
เขาทำอะไรครับ
เขากำลังกินอาหารครับผม กินพวกแร่ธาตุฮะ นี่มังกรขาวครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับให้อาหารปลาต่อนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของแก่งสองวันนี้ก็ เสือไปกินเด้อก็มาด้วยครับผมแขกใครมาให้นะฮะน้องก็ให้น้องหมามาด้วยก็เลยพามา เที่ยวด้วย ตามน้ำนะ
เรือไม้ด้วยครับมันจะต้าน
ก็บรรยากาศของแก่งสองครับผมนี่ก็ชุดสุดท้ายแล้วมั้งฮะก็งานแข่งเรือตุลีกำลังแข่งครับตอนนี้ ก็ไปเที่ยวมาตุลีได้นะวันนี้รอดตัดเชือกเนาะตุลีแข่งตอนนี้แก่งสองหลายร้อยปีแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นหางติ่งเจ้าอันนะ FC ก็ให้ดูบรรยากาศแผนกล้องให้ดูบรรยากาศของแก่งสองวันนี้ก็รอบเช้าครับผม ก็เดี๋ยวคาดว่าจะมีคึกคักมาเรื่อยนะฮะ วันนี้ก็ผีเสื้อเยอะครับผม ตอนนี้ก็จะกลับไปให้อาหารปลาต่อนะฮะ ก็จะไปให้อาหารปลาต่อที่สำนักสงฆ์ครับผมปลาเยอะตรงนู้นนะ ชมไปเจอที่แก่งสองนะฮะ FC แล้วก็จะกลับไปให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์แก่งมรจันทร์ต่อปลาเยอะลำน้ำกลางลำน้ำเข็กนะครับวันนี้สายอยู่เดี๋ยวขากลับก่อนน้ำเย็นครับที่นี่บรรยากาศดีฮะลมเย็นครับผม นั่นสำนักสงฆ์ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาครับผม ประมาณคนอนุรักษ์ไว้ฮะ
หวงกันนะ
ครับผม ของน้อยไหลมาผสมกันนะ เก้งกวางพวกอะไรเงี้ยประมาณนั้นหมูทิ้งอยู่ป่าลึกๆครับเขตนี้ก็มีพวกกวางเยอะ เริ่มมีลมพัดต้าน เห็นนกกระยางสิ ธรรมชาติดีฮะลมเย็น โค้งเต็งตานีโค้งนี้ นู่นนะ นู่นไงเสียงร้องลืมเห็นไหมฮะ
นกเลยนะ
นกเงือกชนิดนี้ชนิดเล็กนะ พันเล็กไปฮะเต็งนี้ต้นนี้ฮะ ครับใหญ่มากกรุงศรีตอนปลายฮะบริเวณนี้ก็ให้สำนักอาจจะมาให้ปลาที่สำนักสงฆ์กับจุดผีเสื้อครับทีนี้ นกแก๊ก
ไม่เห็นตัว
ไม่เห็นฮะ กิจกรรมนี้เราก็จะให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์แก่งมรจันทร์ FC ใช่ฮะปลามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
นี่ปลาอะไรพี่อย่างเงี้ย
อันนี้นี่ปลาพวงอันนี้ไอเพียนฮะ
ไหนปลาพวงเป็นยังไง
ปลาพวงเดี๋ยวตัวยาวๆพี่คอยดูนะเดี๋ยวโดนหัวอาหารก็จะขึ้นมานะฮะลายๆแปลกๆเขา นั่นคือปลาพวงปลาจำท้องถิ่นที่นี่ครับผม
ไปให้นะ
นะพี่นี่ฮะโอ้โหเยอะวันนี้เยอะฮะ
นี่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 กินนิ้ว
โอ้โหโอ้โหกินในมือเอาใส่ในมือเลยครับผมนั่นแหละฮะ โอ้โห ใส่มือเลยฮะ
ไปไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหตกมาแล้ว ปลากินกินกิน โอ้โห โอ้โหโอ้โหดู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 ไม่หนีไม่หนี